สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มีเมนูมานำเสนอครับ แกงเห็ดขาวขอนขาวใส่ผักหวานป่าหากไปเก็บมาจากป่าสดๆเลยครับ
จะเป็นการตำบักพริกให้แหลกก่อนครับ ก่อนเอาลงไปใส่แกงเห็ดขอนขาวครับ กับ
หมักเผ็ดก่อนนะครับพี่น้อง ก่อนสิแกงหมักเผ็ดกับข้าวเบื่อตำใส่กันเรียบร้อยแล้วครับ รอน้ำฟดก่อนครับร้อนร้อนรอน้ำฟดจักหน่อยเราก็นำผักหวานกับ
ปลาแดกให้
ปลาแดกไปใส่ผักอีตู่นำต่อไปเราใส่ปลาแดกบ้านเรานี่แหละครับปลาร้าของแซ่บของนัวยังแซ่บนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายคือกันแล้วว่าผงชูรสนะครับผงนัวใส่หลายก็แซ่บหลายใส่หลายๆครับแซ่บนัวคือเก่า
พอ
น้ำข้นจักหน่อยแล้วต่อด้วยผักหวานกับ
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเขียว
ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ผักหวานป่านะครับ จากน้ำข้นใส่ผงชูรสเรียบร้อยใส่ผักหวานลงไป ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับรอน้ำเดือด
ไปทุ่ม
ใส่ผักอีตู่นำนะครับยังแซ่บหอมรอน้ำเดือดจักหน่อยยังเอาออกจากเตาครับหอมหอมครับแซ่บแกงเห็ดขาวใส่ผักหวานป่าเพิ่งไปเก็บมาจากป่าสดๆเลยครับแนวกินแซ่บบ้านเราครับหอมครับแกงเห็ดขอนขาวใส่ผักหวานป่า
แล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ เมนูแกงเห็ดขอนขาวใส่ผักหวานป่าครับ เป็นตาแซ่บตาแซ่บครับซดน้ำร้อนร้อนพี่น้องมาครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันกันครับ